หนาวจังเลย เย็นเย็นเย็น เบิ่งดูนี่นะสิวค่อยคือหื้นคักแน่แท้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิดีน้อเนาะ ทางนี้หนาวแล้วเด้อสมุทรปราการ บางเสาธงอากาศเย็นแล้วเด้อ แต่ก็แต่ก็บ่ถึงกับว่าเย็นแรงบ่ถึงกับหนาวแรงนะพี่น้องอยู่แถวนี้นะ ถ้าเทียบกับอยู่บ้านเรานี่ป๊า พอเห็นเขาลงนะโทรมาหาอีแม่แบบว่า อัน มะขามดิบยังร่นนะพี่น้องเริงร่มนะร่มหนาวนะ อันเลิกงานเมื่อกี้นี่ก็แวะกินข้าวห้องน้าสาวพี่น้องตำหุ่งเต็มกระโตกกะหมดไปปิ้งปลาเข่งกะ ปิ้งปลาเข่งกะบักหลายโตหนึ่ง หมดเล็บก้างเล็บอันนั้นโหมันกินกินไปกินมามันมีเบ็ดพี่น้อง เบ็ดเข้าไปตึกป่านะมันคาอยู่ในโตป่านะดีแต่สาวๆบ่กลืนเข้าไป ถ้ากลืนเข้าไปเนี่ยแย่เลยได้ไปโรงพยาบาลเลยพี่น้อง เรียบร้อยแหละพี่น้อง โอ้ยเล็บตีนก็ยาวแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยนำเด้อว่าเล็บตีนเล็บมือเลย เล็บมือก็ยาวยาวพี่น้องนี่ โอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับส้มตำนะจ๊ะ น้องกุ๊บกิ๊บ
ตัวทงกอง
น้องกุ๊บกิ๊บ อร่อยไหม
อร่อยไหมน้องกุ๊บกิ๊บ
อยากกินข้าว แม่หิวข้าวแห้งแล้วมันบอก หิวแห้งหิวแห้งเหรอ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินตำ
โอ้ยามนี้ได้ปลาเค็งอยู่นะเป็นไฮเอ็นนาเนี่ย
อืม
ปลาเค็งมันยามเกี่ยวข้าว
อืม
อืม
มันกินอิ่มกินอิ่มนะ
อืม มากินมากินดอกข้าวเขาวะ
เฮ้ย มาดู
จมมาแล้วอดมาได้แล้วมิ่งนะ บักห่ำไปกินเหรอ
จ้า มันกินน้ำมันน้อยบ่ มันน้อยตอนโท
มือมันไม่โออะ
ไป
สาว
เบิ่งง่ายก่อนมันก็มือเออชั่วโมงหนึ่ง
เชื่อถงเขียวนะเฮ้ยจะไปเอา
เด้เบิ่งเลยป่ะ
อืมอย่าง
อืม
เมาแล้ว ถ้ากินข้าวมันจะต้องยัดเปิดเงินซื้อเราเนาะ
อืม
เบิ่งเงินซื้อของแก้มเลย
โทษสาว แม่นเปิดไปซื้อของแก้ม
อืม ของ ผัดมะนาวมะนาวเมด
เออจังพ่อจะเป็น
มันความไปซื้อ
เชื่อ หมดนี่คือว่าย่างหลายเด้บ่
เมดแหละ
มามาพี่น้อง ปิ้งปลาเข่งค่ำ กับตำมะฮุ่ง ลาบก้อยเนื้อแต่เมื่อเช้านี้
อืม
ป๊าด มันแซ่บหรือบ่แซ่บอาจจะบ่หมดอีวะ
มันแซ่บเพราะ เรื่องปลาเค็ม
ปิ้งปลาเข่งค่ำ
อืม
สาวพายง
อืม
คุณกุ๊บกิ๊บ
กินเจกินเบต่อนะหลังเวทีนะ
อืม
คือเด็กกันกว่ามาแรง
คืออะไรอ่ะ
น้าสาวซื้อไปเลย
สามหนึ่งว่ะ
ซื้อสองหนึ่ง ตัวสิบบาท
สามหนึ่งกับสองหนึ่งอ้าวบัดนี้
อืม
เลขนกสิออกเก้าบ่ เดี๋ยวแอนน้าสาวศูนย์
อืม
อืม
เด้อหลังเด้อ
อืมเอาละ
บอกเลย
เอาลูกพัดลูก
อืม
ซื้ออัน ซื้อในดองนะสองแปดซื้ออันสองมึงเด้อบ้านเฮาตามันสิออกว่าตัวละสิบบาท เลือกรูปจากรถตี เฮาทุกงวด
หืม
มันเฮาทุกงวดว่ะ
สองแปดอืม
สองมึง
เฟอร์
มันนี่มันจูดได้สองแปด
โอ้ยตามอาจารย์
สองเก้าอืม
อืม กับผักสะแงะอีบัดนี้
อืม อืมแซ่บมากินข้าวของพระเท้านะ
อืม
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 อย่ายืดมาพี่ไหน
บ่เห็นดอก ฮะกล้องมันไม่เสียงเจ้าเลย
อืม เพิ่นว่าเพิ่นสิ รถอยู่
ฮะ
เพราะว่าเพิ่นสิอดข้าวค่ะ มาเห็นแม่เอ้ยกิน
ทนไม่ไหวละ
อืมอดไม่ไหว
กินมันก็มือกับตุ้ยเลยค่ะแซ่บไปกินข้าวอย่างเงี้ย
อืม
กินข้าวห้องมาเช้านี่แซ่บตลอด
อืม
กับตามมาตามมาโทษเสือนี่นะ
เฮ้ยตามถูกก็มี
ว่าหมายถึงผักอันนี้นะ
อ่า ฝีมือหน่อย ชิมดู
นะ
น้ำตู้เย็น
ใครนะ เอาให้หน่อยอีกแล้วว่างลงกุ๊บกิ๊บอ่ะ
อืม นี่ตัวเองอยู่ข้างนู้นเอาสิ
เอาไปกุ๊บกิ๊บ
ร่างละยังข้างเอา ลืมเขาปุ้นให้นะซื้อว่าน
อืม
อืม
น้องกุ๊บกิ๊บเข้าห้องไหนแล้ว หืม
เล่นฮอตปอได้เลยลูก บอกพี่สาวสิ ยินในโทรศัพท์
เข้าห้องไหนแล้ว
อืม เจ้าจะโชคของ
อืม
ใส่เสื้อใคร เสื้อพ่อ เดี๋ยวพ่อด่า
เอาอย่างมาทับมาเด้อพี่น้องกินข้าวเนี่ยทำมาหุ้งบ้านมันนะ
บ้าวเท้า บ้าวเท้า
บ่ถนัดเนี่ย
อืม เหมือนเขาว่าเอสจะได้รถวิโก้อ่ะเขา
อืม
อืม
เจ้าซื้อแล้วไผ่ น้ำเอ้ยน้อยจ้างบ่
ยังไม่น้อยนะชื่อติดนะ ติดหนึ่งจังเหรอมึงแค่ว่ามึงเจอเงินออดจังเหรอ
อืม
ก็ชื่อก็ชื่อไปชื่อนะเอา ก็เอาน้ำปลาเอ็มร้อยคือมี
อืม ตำโทษก็ไม่
ยามนี้มันได้ป่ายามนี้
มัน
พ่อเฮียงพ่อมา
กินแล้ว นอนนะสาว
อืม ยานเขาก็
บ่ได้เยิงเสื้อเผื่อจักดิ อืม
บัดจะมือดองป้าที่นาข้าวที่เหยิงมึงเอ้ยเคยร้อยอันนี้ก็ที่เหยิงแค่ร้อยปอนด์น้ำวงพอไหม
อ๋อ
แต่มันนำมามีบ่
อืม จริงนะ
เอากล้องนำลุง
ยังคือบอกปลาก็โทรศัพท์
อืม
กินก่อนกินนะตาโทรศัพท์ก่อน
ยอดมากระสุน
อ้าวแล้วหนูจะวางตรงไหน
เนี่ยวางนี่ก็ได้นี่นี่วางบนที่นะ
โอ้แซ่บอ่ะ
ปิ้งปลาเข่งกินทอดอีแม่ได้ เปียปลาเข่งกับปลาลูแล้ว
เออ
หืม
อีแม่มากิน
แม่ละอะไรนะ
ทำไมไม่กินข้าวเปลือกเลย เขาว่ากินโหปลาเข่งนางเล็บซี่นี่
หึ
เขากินโหปลาเข่งนางเล็บบ้างนี่สิ
บ่
อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เขาบอกว่าไปแล้วคือกินตับกินเตือไก่แล้วเขาไม่ให้กินเด็กน้อยอ่ะเขาเยอะเนาะเขาไม่ให้
เออ
อืม
กินตับกกหน้าไล่เขาว่ากินตับไข่หน้าฟ้า
เด็กน้อยสี่
ดับกบหน้าล่าดับข้าหน้าเบอร์
เออ
ยันเด็กน้อยเขายันเด็กน้อยสี่
ตากแดดมันหน้าหน้าเข้าผ้าเลยนะ
อืม ซื้อมาไหม
อืม
เว้นนี่ก็กินตำบักหุ่ง ซื้อยี่สิบบาท
ตามถ้วยไง น้อยๆบ่
ได้เลย ได้ติดอันนี้ ได้เป้งจ้ามมาเลย
กินดีแล้วก็เข่งกลางนี่นะ
หกสอง
หกซอง
อืม
อ๋ออันเก้าอีกแล้วเนาะ
สองหกสองหมดสภาพ
อืม
เรียกกับบัซื้อ
อืม
ก็ไม่ซื้อเงินนะบาทหนึ่งก็ตายเนาะอยู่บ้าน
อ่า หมดพี่น้อง
อยู่บ้านเขาเมืองเขาโอ้ย กินไม่ได้พระท่ามาแตงโมเนี่ย
ผักอันนี้ก็หมด
น้อยแล้วนะมัน
ผักอย่างก็หมดพี่น้อง
กินอะไร
เนี่ยแล้วก็บิ๊กหนึ่งเปลือกครับไอ้กุ๊กกิ๊บไม่ใช่
แซ่บแซ่บ
จ่าย
ตามมาโทษต่อมานี่
จักว่า
หมดตำหุ่งกินตำโทษต่อบ่
อืม อืม
เดี๋ยวจะกุ๊กกิ๊บไม่ใช่
เต็มโคกนึงก็หมด
โอ้ยกินรถมันเป็นยังบ่ติด
เอามาเชื่อมุง
ว่าว่าจะว่าเป็น
คอดอก
ฮะ
ยังดอกว่า
เอามาเชื่อมุง กกนะใหญ่จำนี้เลยเหรอ อืมมีคนปิดเอาช่วงนี้นะ
กินน้อยกินเข้าไปแล้วก็คือเก้ามันมีย่อยวะ
ว่าแล้วอีตาลมันตายมัน
ช่วงนี้เขาเอาเพชรบ่มา
ย่อยแตงโมเนี่ย
เขาเฮ็ดบ่มาเพื่อจะก้าวมันไปมือใหญ่ตาลมันหลุนไปจนหมดใช่ป่ะ
อืม
ไม่เท่าไปตลาดเบิ้งเด้อเห็นกล้วยซื้อมาเนี่ยนะบัดเนี้ยซื้อมาได้หลาย
เยอะแยะโกย
ต้น
ผักกระเยงเขาซื้อมา
แซ่บแซ่บ
เขาซื้อมาสี่กรัมนั่นน่ะ
ปลาตัวผักสะแงะ
กระทั่ง
กิน
กระทั่งนั้นน่ะกระทั่งมีละตะกี้เขาซื้อเป็นร้อยแล้วนะผักนั่นน่ะ
อืมนะ
แต่เงินหลายอะเขาซื้อหลายแล้วน่ะ มัน มันเก็บไว้ได้โดนผักน่ะ
มือแกงไม้เนี่ยพอเท่าเนี่ยหนึ่งชามตุ๊กนะ เออไม้เจ้าอ่ะ อ้าวเงียบ
เองแล้วบ่แม่นวันจันทร์นู่น
เออวันจันทร์แกงไม้เจ้าตีแบกเคยกินนะ
หืมมากินแล้วแล้วก็เข้าอยู่ทำการตอนเที่ยง
หมดแล้วพี่น้อง อืม หมดเกงตับพี่น้อง
บ้านนี้เลยแต่นี่เบิ่งจ้าไปไปจ่าแซ่โผป่าไปหาซ้อมมากิน
<laughs>
ตายหิวแล้ว
หิวเนาะ
ว่าแต่หิวก็ไม่ได้หิวนะลาบก้อยก็เต็มเลย
ต้องนั้นต้องแช่ตู้เย็นให้มันเย็นซะหน่อย
เมว่าไม่เยอะปานเหนือว่าเลิกกับมดวะ
เอามานะสาว
ฮะ
สาวเอามา
<laughs> ท่านได้กินนะ
อืมเยอะไปเลย
เออเรากินไปแล้ว นักกินเป็ดอันนี้แล้วเนี่ย
ไปไม่เป็นนะ
เอ็ดเป็ด เอ็ดเป็ด
จาน จานแม่ความมีนักกินเป็ดเดี๋ยวหายจะมีนะ
<laughs>
เออ
บอกบ่ได้นะ
โยกกินจนไปไม่เป็นเนาะ
ว่าเราคล้ายๆแบบว่ามีโอนเนี่ย
มาพี่น้อง
ก็นั่นแหละวะ
เล็บก็ มีแต่อันนี้ติด
คือก็คือเมย์เขาทักเฮ้ยเขาจ้อยลงบอกเฮ้ย เขาตุ้ยลงบอกอ้าวก็เบิ่งเจ้าของก็ยังแหวนคู่มือเนาะ
อย่าว่าอย่าบุรีเล็บดำเด้อเพราะว่าจุกอันนี้ อันหมาโหป่าพร้อม มาเด้อกินแตงโมเหลือง มักแตงโมทอง เมื่อคืนนี้ก็ปุ้นไปหน่อยหนึ่งยังพอ
ยังมากินต่อเองบ่
อืม บุญไปกับท่านจะกินจำห้าตู้เย็นไว้ อืม อืม
เอาเข้าตู้เย็นให้มันเย็นเนาะแซ่บ
อืม อืม
อืม อย่าสี่เจ็ดกูจะอ่อนนะ ถ้ากูซื้อในดอกนะได้เนาะสี่เจ็ด
อืม
ชื่อกับเล็กลาว เล็กกับเล็กลาวเขาเอาอยู่หน้าเด้
อืม
เล็กล่างอ่ะอยู่ไทยมันอยู่กลาง
อืม เต็มท้องแล้ว
มี
หนาวจังเลย เย็นเย็นเย็น แล้วก็อาบน้ำแล้วพี่น้องเบิ่งดูนี่นะสิวค่อยคือหื้นคักแน่เทเฮ็ดจังได๋จึงสิดีเนาะเนาะ มาทาหน้าก่อนนอนทาหน้าซุมื้อก็ยังเป็นสิวอยู่พี่น้องเฮ็ดได้เลยดี เมื่อยหลาย เมื่อยนำสิว เมื่อยนำหน้าเด้พี่น้อง อูสิใช้อิหยังเนาะ คือบ่ของใช้ก็ใช้แต่อันเก่าหรือว่าเป็นญ้อนลมหนาวบ่พี่น้องเนาะ ลมหนาวเข้ามาเลย สิวบานพะยูพะเวอเลย ทาหน้าก่อน ป๊าทากระทาหลายๆหนึ่ง บีบหลายโพดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสิวจุดๆจนจกอยู่พี่น้อง อืม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ลูบหน้าก็จนเจ็บพี่น้องเรื่องสิวหลายนะ ขึ้นขึ้นแท้ขึ้นว่า หาขึ้นได้สองมือนี่แหละ กุ้มใจละ นี่ เบิ่งพี่น้อง นี่ โพดโพ ลูกก็จะเจ็บ เดี๋ยวสิมาแปะซะ แปะครีมซะแต่ละจุดแต่ละจุดนะพี่น้องโทหน้าเลยนะ ทากับบ่เซา แบบว่าขึ้นหลายแห้งดีนะพี่น้อง เป็นย้อนอากาศหนาวบ่เนาะ อยู่ทางบ้านพี่น้องนะอากาศหนาวแล้วบ่ อยู่ทางนี้หนาวแล้วเด้อ สมุทรปราการ บางเสาธงอากาศเย็นแล้วเด้อ แต่ก็แต่ก็บ่ถึงกับว่าเย็นแห้งบ่ถึงกับหนาวแห้งนะพี่น้องอยู่แถวนี้นะ ถ้าเทียบกับอยู่บ้านเฮาเนี่ยป๊อ พอเห็นเขาลงนะ โทรมาหาอีแม่แบบว่า อัน มะขามดิบยังล้นนะพี่น้อง เรื่องลมนะ ลมหนาวนะ อยู่นี่น่ะชิวๆธรรมดานะ อาบน้ำแล้วนะรู้สึกว่าบ่หนาวไปเลยเนาะพี่น้อง แบบรู้สึก อุ่นๆหั้นนะ แบบแบบบ่เย็นเลยนะ ตอนอาบนี่เย็น น้ำเย็นอยู่แต่ว่าอาบแล้วก็แบบอยู่ได้หั้นนะ บ่ได้บ่ได้ถึงขั้นกับว่าหนาวแบบนี้หั้นนะ นอนยามแลงก็อาจจะบ่ได้เปิดพัดลมเนาะ แต่ก็บ่ถึงกับว่าหนาวแรงหั้นนะ แบบว่า บ่ถึงบ่ถึงขั้นกับหนาวส่ำบ้านเฮาดอกถ้าบ้านเฮานี่โอ้ยเนาะนั่งกินข้าวก็ได้ตุ้มผ้ากินพู้นละมั้ง อยู่พี้น่ะถือว่าชิลๆนะ อัน ปีใหม่นี่ก็โรงงานว่าสิหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดจนฮอดอัน เปิดงานวันที่ห้านะเถ้าแก่เว้านะ แต่ก็ยังท่าท่าเบิ่งอยู่เนาะ เออ ว่าสิเมือบ้าน ก็ย้านขี้ง้อหนาวก็เลยตัดสินใจว่า น่าจะบ่ได้กลับบ้านนะพี่น้องเอ้ยรอกลับบ้านพู้นแหละฤดูร้อนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มันจึง น่าจึงได้บ่ลอกคราบเลยหั้นนะ อืม แต้มไปแต้มมาโทหน้าเลยพี่น้อง อืม แต้มไปแต้มมาทั่วหน้าเลย อัน หลายๆคนก็ข้องใจว่าสาวสานี่อยู่บ้านเลอเมืองเลอเด้อพี่น้องสาวสานี่อยู่บ้านนาปอดเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง เป็นสาวผู้ไทยพี่น้อง ข้อยน่ะอยู่บ้านนาปอดเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องยังโสดอยู่ยังบ่มีผัวจ้า <laughs> ยังไม่มีผัวนะคะพี่น้อง ตอนนี้ยังโสดอยู่ยังไม่มีคู่ครองปองใจเด้อ ทาผิวก่อนช่วงนี้อากาศหนาว ทาผิวก่อนนอน ทาหน้าก่อนนอนนะ แต่ว่า ลมหนาวเข้ามาแล้วเป็นสิวอะ สิวขึ้นนะพี่น้อง อันเลิกงานเมื่อกี้นี่ก็แวะกินข้าวห้องน้าสาวพี่น้องตำหุ่งเต็มกระโตกกะหมดปลาปิ้งปลาเข่งกะ ปิ้งปลาเข่งกะบักหลายโตหนึ่ง หมดเล็บก้างเล็บอันนั้นโหมันกินกินไปกินมามันมีเบ็ดพี่น้อง เบ็ดเข้าไปตึกป่านะมันคาอยู่ในโตป่านะดีแต่สาวๆบ่กลืนเข้าไป ถ้ากลืนเข้าไปเนี่ยแย่เลยได้ไปโรงพยาบาลเลยพี่น้อง ส่งตัวลงส่งตัวไปโรงพยาบาลทันทีเลย รถวีวอวีวอมาเอาเลยนะ ทาผิวผิวจะได้ไม่แห้งเสีย อ้ายุงกินค่ะ ยุงกินนะพี่น้อง อยู่ผู้เดียวยุงกินบ่มีผู้ใดกินยุงกินค่อย <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยเล็บตีนก็ยาวแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยนำเด้อว่าเล็บตีนเล็บมือเลย เล็บมือก็ยาวยาวพี่น้องนี่ โอ้ย เสร็จแล้วเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องขอตัวไปใส่เสื้อผ้าอ่ะขอตัวไปใส่เสื้อผ้านอนก่อนเด้อค่ะเราสิไปใส่เสื้อผ้าอาบน้ำเนาะ เออสิไปใส่เสื้อผ้าอ่านอนเด้อบัดนี้ แล้วแล้วบัดนี้นอนหลับฝันดีเด้อทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย